ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
กลุ่มคนที่น่าจะเป็นมิจฉาชีพเลยแหละเขาทำยังไงเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยมาขอชื่อขอเบอร์โทรขอเลขบัตรประชาชนเดี๋ยวจะเอาทั้งหมดเนี่ยไปขึ้นทะเบียนขอเงินรับเงินค่าเยียวยาโควิด -19 มาให้รายละ500 บาทชาวบ้านเนี่ยเขาไม่รู้ก็ลงชื่อไปให้ข้อมูลส่วนตัวไปตอนนี้40 กว่ารายแล้วรู้ไหมว่ามันอันตรายขนาดไหนไปหาคำตอบพร้อมกันในช่วงสติข่าวกับคุณคิงครับ
ติดตามช่วงสติข่าวกับคิงพีรวัตรครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นชุมชนย่านบางพลัด ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกเลยฮะว่าให้ระวังมิจฉาชีพ เพราะมีคนอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่จากทางการ ไปขอข้อมูลสำคัญ โดยเฉพาะเลขบัตรประจำตัวประชาชน ระวังนะฮะ กลุ่มนี้จะอ้างว่าเดี๋ยวจะเอาไปลงทะเบียนให้รับเงินเยียวยาจากโควิด เดี๋ยวจะได้คนละ 500 นะ ตอนนี้มีคนหลงเชื่อแล้วให้ข้อมูลสำคัญคือเลขบัตรประชาชนไปแล้ว 30-40 คน ตำรวจบอกว่าพอจะรู้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้ว เดี๋ยวจะเรียกตัวมาสอบปากคำว่าเอาไปทำไม
อดีต
แล้วทำเป็นขบวนการหรือเปล่า
หัวหน้าชุมชน แถวนั้นนะฮะ
บอกแบบนี้นะครับคุณผู้ชมสิ่งที่คุณผู้ชมต้องรู้ก็คือว่าเงินเยียวยาโควิดเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่มีสิทธิ์ได้คุณจะได้รับผ่านช่องทางต่างๆหลัก
อ้างว่าเขาเนี่ยได้รับการติดต่อ จาก ตัวแทนขององค์กรระหว่าง ชุมชนที่บางพลัดนะฮะโดยอ้างว่า
ๆ แล้วเนี่ยนะฮะตามช่องทางนี้ขอข้อมูลเต็มจอให้คุณผู้ชมได้เห็นชัดๆเลยฮะอย่างแรกถ้าใครมีบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วนะฮะคุณจะได้รับทันทีเลยนะครับอย่างที่2คือถ้าเกิดว่าใครที่ร่วมโครงการคนละครึ่งหรือว่าเราเที่ยวด้วยกันอันนี้คุณไปกดยืนยันรับสิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังและถ้าใครไม่มีข้อมูลอยู่ในระบบฐานข้อมูลให้คุณลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะนะครับอันนี้รับเงินทุกวันพฤหัสโอนครั้งแรก18
คนที่มาลง
กุมภานะส่วนคนที่มีบัตรคนจนเงินจะโอนครั้งแรกคือ5 กุมภาทุกวันศุกร์นะจากนั้นไปและใครที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเดี๋ยวไปรับผ่านธนาคารของรัฐ15 กุมภาอันนี้ต้องเอามาย้ำว่าคือช่องทางคนที่จะมีสิทธิ์รับเงินเยียวยาจะได้ผ่านช่องทางหลักๆตามนี้เท่านั้น อย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพเพราะถ้าเผลอให้ข้อมูลสำคัญไปแล้วแล้วก็เขาอาจจะเอาไปใช้ทำไม่ดีไม่ร้ายก็ได้ฟังคำเตือนครับ
ก็มีการอ้างตัวว่าเป็นตัวแทนขององค์กรระหว่างประเทศนะฮะของ UN แล้วก็ขอรายชื่อพร้อมเลขบัตรประชาชนว่าหลังจากลงทะเบียนแล้วเนี่ยเขาจะนำเงินมาให้ที่หลังเนี่ยจำนวน500 บาทอันนี้เราตรวจสอบแล้วปรากฏว่าเป็นเรื่องหลอกลวงนะฮะก็ไม่ได้เป็นเรื่องจริงก็เกรงว่าพี่น้องที่ให้ชื่อแล้วก็เลขบัตรประชาชนไปเนี่ยจะได้รับความเสียหายนะฮะตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบนะฮะก็เชื่อว่าบุคคลที่ขอชื่อกับเลขบัตรประชาชนไปเนี่ยก็เป็นบุคคลไม่หวังดีนะที่มาประชาสัมพันธ์เนี่ยเพราะไม่อยากให้ตกเป็นเหยื่อนะฮะ
ข้อมูลบัตรประชาชนอย่าคิดว่าไม่สลักสำคัญนะฮะคุณผู้ชมมันมีความสำคัญนะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังถ้าเกิดว่าใครก็ตามได้ข้อมูลของเราไปครบทุกเลขเหล่านี้เนี่ยเขาอาจจะนำไปใช้ทำธุรกรรมแทนเราหรือ ไปทำแบบผิดกฎหมายก็ได้ดังนั้นข้อมูลต่างๆเหล่านี้ให้ถือว่าเป็นข้อมูลสำคัญส่วนตัวให้คิดว่าเป็นข้อมูลลับก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครล่วงรู้แล้วแล้วก็เราอาจจะสูญเสีย ข้อมูลสำคัญของเราไปรู้ตัวอีกทีอาจจะมีคดีมาถึงตัวก็ได้ดังนั้นต้องระวังไว้ก่อนถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่โดยเฉพาะพวกคนที่มักจะเอาเอกสารไปเปิดซิมใหม่แล้วเอาซิมไปทำการค้าขายผิดกฎหมายบ้างหรือว่าคุณผู้ชมบางคนแอบเอาไปแล้วไปสุมหัวกับผมขออนุญาตนะเจ้าหน้าที่พนักงานธนาคารแล้วไปเปิดบัญชีใหม่อย่างเงี้ยแล้วก็เอาบัญชีเนี่ยไปรับเงินผิดกฎหมายเวลาเขาส่งหมายเรียกหมายจับไปเขาส่งหมายเรียกไปที่เจ้าของบัญชีนะครับ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ